สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะผู้ใหญ่เหมียวค่ะ ผู้ใหญ่บ้านคนสวยนะคะ ตอนนี้เนี่ยออกมาโพสต์ข้อความแล้วค่ะ หลังจากตัวเธอเองนะคะ ตกเป็นข่าวแอบแต่งงานกับสามี CEO สาว จนล่าสุดค่ะ เรียกได้ว่ากลายเป็นเรื่องที่ดุเดือดในโลกออนไลน์เลยนะคะ จากกรณีที่เริ่มแรกค่ะทนายตั้มเนี่ยมีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook นะคะ ษิทราเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ทีนี้ค่ะคุณทนายตั้มเองเนี่ยก็โพสต์ข้อความถึงผู้ใหญ่บ้านคนดังสุดสวยดังนี้นะคะ บอกว่าคุณมนทิราเนี่ยเธอเป็น CEO บริษัทไทยบ้านทีวี แล้วเธอเนี่ยก็มาปรึกษาสามีที่อยู่กันมา10 กว่าปีเนี่ยแล้วก็มีลูกด้วยกันแล้ว1คน แอบไปจดทะเบียนสมรสกับผู้ใหญ่บ้านคนดังสุดสวยที่เป็นข่าวในขณะนี้เนี่ยภรรยาคนนี้ค่ะไม่ได้จดทะเบียนสมรสอย่างคุณมนเนี่ยจะมีสิทธิ์หรือดำเนินการเรียกร้องอะไรได้บ้าง รอฟังกันครับอันนี้ก็เป็นส่วนของทนายตั้มที่มีการโพสต์นะคะโดยทางฝ่ายผู้ใหญ่เหมียวค่ะ เธอเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ หลังจากที่มีข่าวออกมา เธอเองค่ะก็เลยมีการโพสต์ข้อความระบุว่า #ความยุติธรรมมีอยู่จริง เมื่อทุกสิ่งปรากฏ #เชื่อมาเสมอว่าความดีไม่เคยทรยศใคร #เหมียวไม่ได้ทำให้ชาวบ้านและชาวราชสีห์เสื่อมเสีย ขอบพระคุณลูกบ้านที่เชื่อมั่นในตัวเหมียว จะไม่ลืมทุกกำลังใจ ทุกความรู้สึกที่ส่งมาถึงเหมียว ขอบคุณจากใจค่ะทีนี้ค่ะ เธอเองก็มีการโพสต์เพิ่มเติมนะคะ บอกว่าขอบคุณความดีที่ทำมาทั้งชีวิต ไม่คิดว่าในวันนี้เราจะไม่เคยได้อธิบายหรือไม่ได้พูดอะไรอยู่เฉยๆเนี่ย ก็ยังจะมีคนรักศรัทธาเชื่อมั่นในตัวเรา ขอบคุณเพื่อนที่ดี ขอบคุณคนรอบข้างที่ดี คนรักที่ดี ลูกบ้านที่ดี ครอบครัวที่ดี หมิ่นประมาทโดยการโฆษณาประมวลกฎหมายอาญามาตรา 328 ถ้าความผิดฐานหมิ่นประมาทได้กระทำโดยการโฆษณาด้วยเอกสารหรือวัตถุอื่นกระทำโดยการกระจายเสียงหรือกระจายภาพ หรือโดยกระทำการเป่าประกาศด้วยวิธีอื่น ผู้กระทำเนี่ยจะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน2ปี แล้วก็ปรับไม่เกิน 200,000 บาท ให้ข้อมูลอันเป็นเท็จรวมถึงผู้แชร์เนี่ยแล้วก็ผู้โพสต์ในทางเสียหายที่ไม่ทันทราบความจริงนะคะแฮชแท็กบางครั้งเนี่ยเงินก็ไม่สามารถซื้อทุกอย่างได้ค่ะอันนี้ก็เป็นฝ่ายของทางผู้ใหญ่บ้านเหมียวนะคะ ที่ได้มีการออกมาพูด แล้วก็มีการออกมาโต้ตอบกลับจากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น แล้วก็กระแสที่มันเกิดขึ้นในขณะนี้ค่ะโดยทางด้านฝ่ายชายค่ะ คนที่คุณเหมียวนะคะ ไปจดทะเบียนสมรสด้วยนะคะ ฝ่ายชายเนี่ยได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook เหมือนกันค่ะ ก็คือ Facebook ของแม็กรักแท้ไทยนิยมค่ะ บอกว่าวันนี้ผมขอพูดบ้าง คนเจ็บกับคนเจ็บเนี่ยมาเจอกัน ผมโดนเขาทิ้ง เขาอยากจะเลิกกับผม แบ่งทรัพย์สินกับผม ผลักไสให้ผมออกไปจากชีวิต มีไม่กี่เรื่องหรอกที่ผู้ชายเนี่ยจะรับไม่ได้ เขาทราบความจริงดี ผมมีธุรกิจ ผมมีลูกน้อง มีภาระค่าใช้จ่าย และที่สำคัญผมมีลูก ผมจึงต้องรีบลุกขึ้นมาต่อสู้กับความจริง มันผิดไหม ผมเลิกกันแล้ว ผมถึงมาเจอผู้ใหญ่เหมียว ผมและเหมียวโสดกับโสดมาเจอกัน เขานิสัยดีมาก ไม่แปลกที่ชาวบ้านเนี่ยจะรักเขา ที่ผ่านมาเราทั้งสองคนเคยเจ็บปวดเรื่องความรัก จึงเข้าใจถึงความรู้สึกแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน จริงใจต่อกัน ก้าวผ่านช่วงเวลาที่โหดร้ายมาด้วยกัน แล้ววันหนึ่งผมลุกขึ้นมาได้ ธุรกิจผมเริ่มเติบโต ผมหันกลับมารักตัวเอง รู้จักคุณค่าของตัวเอง ในวันที่ผมลุกขึ้นมายืนได้ ก้าวผ่านช่วงเวลาที่เลวร้าย แล้วคุณจะกลับมาทำร้ายผมอีกทำไม ทำไมไม่พูดความจริง ทำไมไม่ทำหน้าที่ของตัวเองตามที่ตกลงกันในสัญญา แฮชแท็ก ตอนจะรับตอนจะรั้ง รั้งยังไงก็ไม่อยู่ ตอนจะกลับมาพอดีว่าผมเห็นคุณค่าของตัวเองแล้ว แฮชแท็ก เราไม่ได้แอบใครไปจดทะเบียนสมรส เราทั้งสองได้มีการไตร่ตรองกันดีแล้วที่จะใช้ชีวิตคู่ในการทำธุรกิจร่วมกันในอนาคต แฮชแท็ก จำไว้อย่าล้อเล่นกับความรู้สึกของคนอื่น อันนี้ก็เป็นฝ่ายที่ทางผู้ชายนะคะ ได้มีการออกมาตอบโต้เช่นเดียวกันค่ะ งานนี้นะคะคุณผู้ชมขาคิดว่าไม่น่าจะจบง่ายๆแน่นอนค่ะ ทางเราเองก็ คงจะต้องมีการติดตามต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้นะคะ ฝ่ายไหนพูดจริงหรือฝ่ายไหนโกหกกันแน่ก็คงจะต้องมีการรอดูต่อไปค่ะ และนี่ก็คือข่าวไว TNews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม